ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ที่ที่ทุกคันมีเรื่องราวและวันนี้เรื่องราวนั้นเป็นของ Honda Civic 2025 รถยนต์ที่ไม่ต้องส่งเสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่กลับได้รับความเคารพจากทุกไมล์ที่มันวิ่งผ่าน เมื่อมองครั้งแรก Civic ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวและโตขึ้นเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้สะอาดตา ลำตัวที่เตี้ยลงและกว้างขึ้นทำให้รถดูมั่นคงยิ่งกว่าเดิม มันไม่พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่มันกลับได้มันมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่คมชัดและแม่นยำให้ความรู้สึกมั่นใจด้านหน้ารถตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำและกันชนดีไซน์ทันสมัย เรียบแต่ดูดีเท่แต่ไม่โอ้อวด เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความเรียบง่ายที่เปี่ยมด้วยความหรูหรา ทุกองค์ประกอบภายในได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน แผงคอนโซลหน้าขยายกว้างในแนวนอน วัสดุสัมผัสนุ่มถูกเลือกใช้ในจุดที่คุณสัมผัสบ่อยๆ ช่องแอร์ที่ถูกซ่อนไว้หลังแผงตกแต่งลายรังผึ้งเป็นลูกเล่นที่ชาญฉลาด ใช้งานง่ายและยังคงความสวยงามทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีเหตุผล เพื่อผู้ขับขี่อย่างแท้จริง Honda Civic 2025 มาพร้อมขุมพลัง 2 ตัวเลือกรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรให้กำลัง 158 แรงม้าขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจส่วนใครที่ต้องการความเร้าใจมากขึ้น สามารถเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรที่ให้กำลัง 180 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองรวดเร็วทันใจ เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองเป็นธรรมชาติมากขึ้น และในรุ่นสปอร์ตจะมีpaddle shift ให้คุณสนุกกับการขับขี่มากยิ่งขึ้น สมรรถนะในการควบคุมยังคงเป็นจุดเด่นของ Civic ระบบช่วงล่างได้รับการปรับให้สมดุล แข็งแรงพอให้มั่นคง แต่ยังให้ความนุ่มนวลพอสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนโล่งหรือเลี้ยวในซอยแคบ Civic ตอบสนองได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ พวงมาลัยให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติทำให้ทุกการเลี้ยวรู้สึกมีชีวิตชีวา มันอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ตเต็มตัว แต่รับรองว่าขับสนุกแน่นอน เทคโนโลยีใน Civic 2025 ชาญฉลาดและเรียบง่าย หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 7 นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นสูงจะมาพร้อมหน้าจอสัมผัส 9 นิ้วที่ใช้งานลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและหากคุณเลือกรุ่นที่มาพร้อมระบบเสียง Bose 12 ลำโพงคุณจะได้รับประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ ให้ทุกเพลงทุกจังหวะชัดเจนและทรงพลัง ด้านความปลอดภัย Civic ยังคงเป็นผู้นำระบบ Honda Sensing ยังคงมีให้ครบชุดตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบป้องกันการออกนอกถนนฟีเจอร์ใหม่อย่าง Traffic Jam Assist ช่วยลดความเครียดในช่วงรถติดให้รถช่วยคุณขับขี่อย่างผ่อนคลายและปลอดภัยยิ่งขึ้น พื้นที่ด้านหลังยังคงน่าประทับใจ ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดแถมยังเก็บสัมภาระได้อย่างกว้างขวางพร้อมวางของและย้ายที่ได้ตามต้องการ การใช้งานเกียร์ยังคงเป็นความสุขเหมือนเดิม ดีไซน์ของ Civic 2025 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องมันไม่พยายามตามกระแสแต่มันสร้างกระแสของมันเองความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยลูกเล่นความทันสมัยที่ทางและที่สำคัญเป็นใจและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหารถคันแรกที่ไว้ใจได้ หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่พร้อมจะอัปเกรด Civic 2025 ให้คำตอบที่ครบถ้วนมันไม่ได้แค่พาคุณจากจุด A ไปจุด B แต่มันทำให้ทุกเส้นทางของคุณมีความหมาย Civic 2025 ไม่ได้พยายามจะปฏิวัติวงการแต่มันแสดงให้เห็นว่าความเรียบง่าย ความชาญฉลาดและความสวยงามสามารถเดินไปด้วยกันได้อย่างลงตัว และบางครั้ง สิ่งที่ดีกว่าก็ไม่จำเป็นต้องดังกว่าเสมอไป